สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จันทร์หลอน นอนไม่หลับ รายการที่จะนำเรื่องลี้ลับ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อกันฟัง ซึ่งที่มาของแต่ละเรื่องที่นำมาเล่านั้น จะอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปค่ะ รายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอให้สนุกสนานไปกับรายการของเราค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า โรงแรมผีสิงอาคาร4ชั้นของโรงแรมสบายใจโฮเทล ตั้งอยู่ใจกลางเมืองริมทะเล หน้าอาคารตระหง่านสูงเสียดฟ้า แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อกี่ครั้ง คนในท้องถิ่นก็รู้อยู่เสมอว่า แท้จริงแล้วมันคืออะไร เพราะสถานที่นี้ต้องสาปสบายใจโฮเทลเดิมไม่ได้ชื่อนี้ มีเจ้าของเป็นนายทุนท้องถิ่น เป็นสถานที่พักผ่อนชายทะเล ที่ราคาไม่แพง หากเทียบกับโรงแรมหรูสูงเสียดฟ้าระดับ5ดาว ที่ขยันแข่งกันขึ้นงอกงามเรียกนักท่องเที่ยว ข้อดีของสบายใจโฮเทล คือรับลูกค้าระดับล่าง ราคาประหยัดจึงทำให้มีลูกค้าเข้าพักอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็คล้ายถูกสาป หรือไม่ก็ถูกแช่งจากนายทุนใหญ่ เพราะคืนหนึ่ง สายไฟเก่าในโรงแรม ซึ่งเป็นเหมือนระเบิดเวลา เปรียบดังหายนะที่รอวันให้เกิดขึ้น พลันทำงาน ก่อนไฟไหม้ โรงแรมชื่อวิวทะเลวันนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเกิดประกายไฟและไฟฟ้าลัดวงจร ต้นเพลิงเริ่มต้นขึ้นที่ห้อง 203 ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆ คับแคบ มีผ้าม่านหลุดลุ่ยและไฟกระพริบ เคราะห์ดีที่แขกออกไปเพียงไม่กี่นาที เปลวไฟที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว จึงเผาผลาญได้เพียงผ้าปูที่นอน ผ้าม่านและผนัง ทางโรงแรมเรียกหน่วยดับเพลิงมาอย่างรวดเร็ว ไฟถูกดับอย่างว่องไวก่อนที่จะลามไปมากกว่านั้น แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว ห้อง 203 กลายเป็นตอตะโก เลอะเทอะ และชื่อเสียงของโรงแรมก็มัวหมอง เจ้าของใช้เวลาไม่ถึงเดือนในการซ่อมและปรับปรุงห้อง 203 ให้กลับมาพร้อมใช้งาน แต่ใช้เวลาครึ่งปีในการเรียกความมั่นใจของลูกค้าให้กลับคืนมา ซึ่งเมื่อย้อนกลับไป ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมเข้าใจดีว่า หากขืนใช้ชื่อว่าวิวทะเลอย่างเดิม ถึงใช้เวลา2 ปี ก็ไม่รู้จะได้รับความนิยมเหมือนเดิมหรือไม่ เพราะข่าวไฟไหม้สร้างความไม่มั่นใจให้ลูกค้าไม่น้อย จึงตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเป็น Good View ตอนซ่อมแซมห้อง วิศวกรแนะนำว่า สายไฟเริ่มเก่า เปลี่ยนทั้งหมดจะดีกว่า เจ้าของลังเล เพราะต้องหยุดให้บริการห้องพัก และมีค่าใช้จ่ายสูง จึงบอกเพียงว่า ยังใช้ได้ดีนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน หลายปีผ่านไป โรงแรมยังคงเปิดดำเนินการต่อไป และกลับมาได้รับความนิยมดังเดิม แม้ว่าจะมีอันตรายซ่อนอยู่ใต้ผนังก็ตาม และแล้วไฟไหม้ครั้งที่สองก็มาถึง ครั้งนี้รุนแรงกว่าครั้งแรกมาก เพราะมีคนตาย มันเริ่มต้นที่ชั้น 4 ในตู้เก็บของที่เต็มไปด้วยผ้าปูที่นอนเก่า และอุปกรณ์ทำความสะอาด สายไฟได้เกิดประกายไฟขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เปลวเพลิงไม่ได้ถูกควบคุมง่ายๆ ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ท่วมชั้น 4 และส่งควันคลุ้งไปทั่วโรงแรม แขกตื่นตระหนก ตะเกียกตะกายหยิบข้าวของหนีก่อนจะสายเกินไป นักผจญเพลิงมาถึงแล้ว แต่คราวนี้พวกเขาสายเกินไปที่จะช่วยชีวิตแขกห้อง 402 จำนวน1 คน แม้ไฟทำลายล้างไปเพียงชั้น 4 และไม่กระทบต่อโครงสร้างพื้นฐาน แต่ไฟไหม้ครั้งที่สองต้องใช้ทุนมหาศาล และหมดไปกับค่าชดเชยมากมาย เมื่อสภาพคล่องทางการเงินหายไป โรงแรมจึงถูกทิ้งร้าง ปล่อยคราบดำคล้ำและเศษซากที่ไหม้เกรียมประจานตัวเองอยู่หลายปี ระหว่างร้าง เริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น ผู้คนอ้างว่าเห็นวิญญาณเร่ร่อนในห้องโถงของโรงแรมที่ไฟไหม้ เสียงแปลกๆดังก้องไปทั่วห้องที่ว่างเปล่า บางคนบอกว่า เขาเห็นผีของแขกที่เสียชีวิตในกองเพลิง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด บางคนพูดถึงร่างเงาที่แปลกประหลาด รูปร่างครึ่งครึ่งกลางๆ ลอยอยู่ในอากาศ และหายไปในควัน แต่บางคนบอกว่า ในคืนที่เงียบสงบ เขาได้ยินเสียงประทุของเปลวไฟแผ่วเบา และเสียงร้องไห้อย่างเจ็บปวดของผู้ที่เสียชีวิตในกองเพลิง ไม่มีใครสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ แต่ข่าวลือยังคงมีอยู่ และในไม่ช้า โรงแรมก็ได้รับชื่อเสียงว่า เป็นสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง เจ้าของพยายามขายทรัพย์สิน แต่ไม่มีใครอยากซื้อ ชาวบ้านกระซิบว่า ผีจะตามใครก็ตามที่กล้าเข้าไปในโรงแรม แล้วหลอกหลอนไปตลอดชีวิต ดังนั้น โรงแรมจึงถูกกดราคาจากนายทุนใหญ่ เจ้าของเดิมเมื่อถึงตาจน จำเป็นต้องขายแบบขาดทุนอย่างขัดไม่ได้ รอบนี้โรงแรมถูกซ่อม ตกแต่งสวยงาม ใช้ชื่อว่า สบายใจโฮเทล แต่แปลกเหลือเกิน ที่สายไฟไม่ได้ถูกมองว่าสำคัญ สายไฟเก่าที่อยู่ชั้นอื่นๆ ที่ไม่โดนไฟทำร้าย ยังถูกเก็บไว้เป็นระเบิดเวลาต่อไป เจ้าของใหม่หัวเราะขณะพูดกับพนักงานว่า
<laughs> ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นสบายใจโฮเทลนี่ก็5 ปีแล้ว สายไฟก็ยังใช้ได้ปกติ พวกรับเหมามันหาเรื่องจะกินเงินนะดิไม่ว่า แต่ชื่อเสียงเราก็ไม่เหมือนเดิมนะครับนาย ข่าวผีชั้น4ดังไปทั่วโซเชียลเลยอะ
ผู้จัดการบอก
ใครโพสต์ว่ามีผีก็ฟ้องหมิ่นประมาทไปเลยเด้ เดี๋ยวก็เงียบเองแหละ หลักฐานก็ไม่มี
นายทุนว่า โรงแรมผีสิง ดูเหมือนจะเป็นทั้งแรงผลัก และแรงดึงดูด มีไม่น้อยนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทาย แต่เอาเข้าจริง ข่าวลือเรื่องผีดุ แทบไม่กระทบโรงแรมแม้แต่น้อย เพราะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องข่าวลือ แล้วคืนหนึ่ง ชายหนุ่มสองคน ก็เข้ามาติดต่อขอพัก โดยแจ้งเจตจำนงที่ทำเอาพนักงานไม่เชื่อหู พวกเขาต้องการห้องบนชั้น4ที่ผีดุ แน่นอน พวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวต่างๆมาบ้าง นั่นทำให้สงสัยว่า โรงแรมจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียว พวกเขาเช็คอิน และเข้าไปบนห้อง 402 ทั้งคู่ พวกเขาหัวเราะและเล่นหัวกันอย่างสนุกสนาน กล่าววาจาท้าทายเป็นระยะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ อากาศเริ่มเย็นลง และได้ยินเสียงแปลกๆที่ข้างนอกประตู จากนั้นพวกเขาก็เห็น ร่างหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยความมืด ยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงจากโลกอื่น และเสียงของมันเหมือนกับเสียงของน้ำแข็งที่แตก ฟังแล้วชวนขนลุก จากความสนุก พลันกลายเป็นความกลัว เสียงหัวเราะ เปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ พวกเขาพยายามวิ่งหนี แต่ผีตามพวกเขาไป ลมหายใจเย็นรดที่คอของพวกเขา พวกเขาสะดุดลงบันได หมดหวังที่จะหนี จากนั้น พวกเขาก็เห็นเปลวไฟลามเลียผนังโรงแรม สายไฟระเบิดเวลาเมื่อครั้งก่อนทำงานอีกแล้ว เป็นผีที่พยายามเตือนพวกเขาให้ออกไป ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ พวกเขาวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากความร้อนของไฟที่อยู่บนหลังของพวกเขา เสียงเอะอะโวยวายของชายหนุ่มทั้งสอง ปลุกแขกอื่นๆในโรงแรมให้ตื่นตระหนก และมาพบกับเปลวไฟ จึงพากันหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ทุกคน แต่คราวนี้ โรงแรมถูกไฟไหม้จนเหลือเพียงประวัติศาสตร์ที่ถูกสาปแช่งเท่านั้น รายการจันหลอนนอนไม่หลับ จะมีทุกวันจันทร์ใน2รูปแบบ คือการ live stream ในเวลา 3 ทุ่ม หรือลงคลิปในเวลา 4 ทุ่ม หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ สามารถกดติดตามช่อง YouTube HOKU Ch และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเนื้อหาต่างๆของช่องได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวลี้ลับความยาวประมาณ 10-20 นาที ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้รับการบอกเล่าต่อมาอีกที สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป เพื่อให้โฮคุได้นำมาเล่าต่อแบบนี้ในโอกาสต่อไปได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผีใบ้หวยรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ